อันนี้น้องที่เคยว่าลงเพจไอ้นั่นป่ะ
ใช่
YouTube ป่ะ
เจ้าหนูเหรอ <laughs> ภาษาเหนือเงียบแล้วนะเนี่ย
พี่เห็นหน้าพี่คุ้นๆอยู่ พี่เห็นเอาโทรศัพท์ขึ้นมา
ใช่ เอา1 โล
เอาไหน
อุตส่าห์ไม่พูด
เอาปลาช่อนอย่างเดียวเหรอจ๊ะ
จ้า อุตส่าห์เงียบนะเนี่ยจำหนูได้เหรอคะ
จำได้จ้าคนสวยไม่ใช่ไม่จำ
ขายดีไหมอ่ะ
<laughs> ขายดีเต้
ลา
จ้าขายหมดทุกวันจ้า
น่ารักมาก
แต่วันไหนฝนตกก็ไม่ได้ขาย
เงียบหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่เขาทำเองนะป๊าป๊า
จ้า ฝนตกก็จะไม่ได้ขาย
ไม่ได้ไปป๊าป๊าแล้วเหรอพี่ ไม่ได้ไปป๊าป๊าแล้วเหรอคะ
ครับ วันก็ดูช่วงจังหวะด้วยไงจ๊ะ
เอา300นะคะ
จ้า ช่วงจังหวะถ้าช่วงเนี้ยสิ้นเดือนน่ะก็ต้องมาตรงนี้
วันนี้พี่เขาอยู่การไฟฟ้าค่ะ
ถ้าสิ้นเดือนก็ต้องมาตรงนี้
มาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะคนเยอะหน่อย เพราะว่าครบกำหนดจ่ายค่าไฟ
อันนี้ 300 จ้ะ
300 บาท
จ้ะ
เยอะมาก
2 ขีด
เจ้าหนูได้ด้วย
<laughs>
วันนี้เราเอาปลาช่อนค่ะทุกคน ปลาสลิดอ้วนๆอีกแล้วค่ะ แล้วเสร็จจากนี้ไปไหนต่อคะเนี่ย
คุณนะจ๊ะ แล้วก็วิ่งเล่ไปถ้าเกิดว่า
ไปพาราไหม
ไปจ้ะ
อ๋อขยันมาก
แถวพาราก็วิ่งไปถึงเนินกระปอกแล้วก็ออกมานี่แหละจ้ะ
ได้ ปังๆนะคะพี่ ไว้เจอกันใหม่ มาจ่ายค่าไฟจ้าทุกคนเอาไว้พ่อพี่เพิ่นขายปลาสลิดนะจ้า วันนี้ซื้อปลาช่อนแดดเดียวจ้า ปลาช่อนตากแดดเนาะจ้า ซื้อไว้300 บาทจ้าโลละ250 บาท พี่เพิ่นขายประจำอยู่บ้านช้างเนาะจ้า ขายอยู่ไฟฟ้าแล้วกับปลาปลาเนาะจ้าเพิ่นเป็นรถซาเล้งจ้าเฮ็ดเองปลาสลิดบางบ่อ ไปกำลังสิไป กินราดหน้าค่ะทุกคน เจ้าประจำอีกแล้วจ้า ราดหน้า อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวจ้ะเจ๊ปทุมนะจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วจ้าทุกคน ข้าวค่ะทุกคน ร้านประจำของเรานะคะป้าจากร้านไหน หาเขาเนาะจ้ะน้ำอ้อยสั่งเรียบร้อยแล้วเด้จ้า ร้านประจำอีกแล้วจ้าพี่น้อง ป้าเพิ่นถามเนาะจ้ะว่าน้ำอ้อยหายไปไสเนาะจ้ะก็รออยู่แถวนี้ละจ้าแต่ว่าบ่เคยได้แวะมาหาเพิ่นจักเทื่อ ทางไป พาราเนาะจ้ะ ทางไปวัดคลองทราย ถนนเส้นมาจากหมายเลข3ค่ะสุขุมวิท3น้ำอ้อยทาเขาเนาะจ้ะ อาหารมาแล้วค่ะข้าวไข่เจียว ยั่วๆ โอเคค่ะ น้อยกินผัดกะเพราทะเลจ้ะแล้วก็เกาเหลา ลอง ได้เวลากินข้าว ปรุง ถึงเวลากินแล้วจ้ะ ชิม สวยมาก ป่าจัดสวนใหม่ค่ะทุกคน จัดสวนใหม่สวยๆร่มรื่นร่มรื่น
ร่มรื่น
ออกจากร้านเขาน้องอ้อยก็สิไปซื้อกาแฟเนาะจ้าอยู่หาดพะลาเนาะจ้า ทางไปหาดพะลาเด้ค่ะเนี่ย ถ่ายถนนบ่ได้เด้อจ้ารถกำลังวิ่งจ้ะเบิ่งขี้ฟ้าวไปก่อนเนาะจ้า สิฮอดแล้วเด้จ้า หาดพะลาตรงไปค่ะทุกคน หาดพะลานี่สิอยู่ใกล้บ้านช้างแห้งเด้จ้า นี่หาดพะลาค่ะ ป้ายหาดพะลาด้วยจ้ะ ก็สิมีต้นสน ร่มรื่นจ้ะ ปูสาดนั่งได้เด้อจ้ะแต่ว่าก่อเตาถ่านบ่ได้จ้ะ ห่อกับข้าวมากินได้จ้ะแล้วก็มีร้านอาหารหลาย ฮอดแล้วจ้า เลี้ยวซ้ายไปเทศบาลหาดพะลาจ้ะ น้องอ้อยเว้าผิดเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไปตาลคูนะจ้า <laughs> อีกการพูดผิดเลย ฮอดแล้วเด้อจ้าน้องอ้อยว่าสิมาซื้อกาแฟมื้อนี้เพิ่นน่าสิหยุดจ้ะ ร้านกาแฟ หาดพาราจ้า ลมเย็นๆเซยๆเลยเด้อจ้า หาดพารานี่งามทีหนึงเลยล่ะใกล้บ้านพร้อมเนาะจ้ะ ใบไม้ร่วง มีเรือเนาะจ้ะมื้อนี้ขึ้นน้ำขึ้นเนาะจ้ะ น้ำใสแห้งเลยจ้ะ สวยๆ เรือชาวประมงเนาะจ้ะ น้ำขึ้น ต้นไม้ร่มรื่นแห้งเลยจ้ะ ทะเล สำหรับคลิปนี้น้ำอ้อยเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยเด้อจ้า สวัสดีจ้า น้ำอ้อยมาฝั่งหลังวัดพาราเนาะจ้ะ ฝั่งหลังวัดพารา มีเรือประมงเด้อจ้ะ เฮาสิพาไปสะพาน สะพานปลา น้ำอ้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อ มีแต่หลานมาจ้ะ มีบักพร้าวจ้ะ พระรา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองจ้า บ้านเฮานี่ก็งามแฮงเลยจ้ะ น้ำอ้อยมาอยู่นี่ 10 กว่าปีแล้วจ้ะ อยู่นี่ประมาณ 16 ปี 17 ปีแล้วจ้ะ งามแฮง เบนเข้ามาบินโดรนแถวนี้ เบนกับเฮดดี้ชอบที่นี่มาก สวยงามมาก เราสิเอาไปอวดหลานนะจ๊ะ หลานอยู่ฟินแลนด์ มีหมาสีขาวมาด้วยค่ะ สิไปไส สิไปไส สิตกน้ำ ไปค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ มันเป็นตาฮักแท้วะ ไป เราไปต่อเด้อจ้ะ งามแฮงเลยจ้ะ พารา มายามกลางคืนก็สิงามอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ หม่องที่น้ำอ้อยมาเมื่อกี้ ป่าค่ะ มาพักล้า บ้านฉาง มาพักล้า บ้านพลา ที่นี่บ้านฉางค่ะ สวยงามแฮงเลยจ้ะ อากาศดีแฮงจ้ะ มันครึ้มพอดีจ้ะ วิวงามแฮง โอเค ฝั่งพุ้นที่เป็นถังน้ำมันนิคมมาบตาพุดเด้อจ้ะ นิคมมาบตาพุด เราสิเป็นเรือประมงเนาะจ้ะ เรือชาวบ้าน ออกหาปลากัน มื้อนี้น้ำขึ้นจ้ะ พามาชมทะเลเนาะจ้ะพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวเด้อจ้า บ้านฉางจังหวัดระยองจ้ะ อันนี้หาดพะลาจ้ะ บ้านฉางสิมีสามหาดเด้จ้ะ พะลา พะยูน แล้วก็หาดน้ำรินเนาะจ้ะ เวลาวันหยุดคนสิหลายแฮงเลยจ้ะ เต็มหาดเลย แนมเบิ่งคือไกลๆ เด้จ้ะ แต่ว่านั่งเรือนี่ไกลแฮงเด้จ้ะ เวลาไป หมามันตามน้าอ้อยมาจ้ะ ไหนไหนไหน น้าอ้อยมายามบ่ายโมงเนาะจ้ะ บ่มีคนดอก เพิ่นไปเฮ็ดงานเบิดค่ะ เป็นวันธรรมดาคนสิหลายแฮง แต่ก็บ่เคยมาจักเทื่อ อำเภอบ้านฉางนี่ก็เป็นอำเภอที่น่าอยู่เนาะจ้ะ หมุน 360 องศาค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ทางกลับเนาะจ้ะ ทางกลับน้องอ้อยก็กลับแล้ว มื้อนี้น้ำขึ้น